โควิด-19 ไวรัสตัวร้ายจ้องทำลายปอด คุณสามารถห่างเชื้อได้ เพียงใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือให้สะอาด เจลแอลกอฮอล์อย่างห่างกาย แต่หากมีอาการไอแห้ง ไข้ขึ้นสูง หายใจหอบเหนื่อย ต้องรีบไปพบแพทย์ทันที พร้อมใจสู้ ฝ่าวิกฤตโควิด-19 ไปด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ เป็นรายการที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงบริษัทจดทะเบียนรวมถึงเศรษฐกิจมหภาคทั้งในแล้วก็ต่างประเทศว่าภายในสัปดาห์นี้เกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ
ค่ะ ซึ่งข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดเป็นประเด็นร้อน เราก็จะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมประจำทุกๆวันศุกร์ค่ะ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันสิริวัฒนากลางประพันธ์
และดิฉันปนุพรม่วงเอกค่ะ ในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมอยู่กับพวกเรา2คนในวันศุกร์ที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2563 ค่ะ อันดับแรกค่ะคุณผู้ชมคะเรามาเริ่มต้นอัปเดตกันที่ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยภายในสัปดาห์นี้กันก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้ก็เรียกได้ว่าผันผวนอย่างมากนะคะ โดยเมื่อคืนของวันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2563 เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ค่ะที่ราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสร่วงลงกว่า 300% ภายในวันเดียว ลงไปติดลบมากที่สุดถึง 40 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ถือว่าเป็นการลดของราคาน้ำมันที่มากที่สุดนับตั้งแต่มีการซื้อขายน้ำมันกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งราคาดังกล่าวก็เป็นสัญญาณฟิวเจอร์ที่ส่งมอบในเดือนพฤษภาคม ซึ่งวันที่ 21 เมษายนก็เป็นวันสุดท้ายของการชำระราคาปิดสัญญา ขณะที่สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสฟิวเจอร์เดือนมิถุนายน ปิดที่ราคา 20.43 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ ลดลง 4.6 ดอลลาร์หรือลบ 18.4% สาเหตุที่ราคาน้ำมันถูกเทขายอย่างหนักตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนกลายเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนแย่ที่สุด คือติดลบมากกว่า 70% เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ส่งผลให้การเดินทางคมนาคมและกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั่วโลกต้องหยุดชะงัก ส่งผลต่อ demand ความต้องการใช้น้ำมันที่ลดลง ประกอบกับสงครามราคาน้ำมันที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับซาอุดิอาระเบียยิ่งกดราคาให้ดิ่งหนักลงไปอีกค่ะแม้กลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือโอเปกและชาติพันธมิตรหรือโอเปกพลัสบรรลุข้อตกลงปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันเพียง 9.7 ล้านบาร์เรลต่อวัน ถือว่าน้อยเกินไปและยังไม่มากพอที่จะช่วยชดเชยผลกระทบของความต้องการน้ำมันที่ทรุดตัวลงหนักในช่วงที่ผ่านมาค่ะอย่างไรก็ตามค่ะช่วงท้ายสัปดาห์ราคาน้ำมันดิบก็ได้ฟื้นตัวขึ้นมาเล็กน้อยหลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐขู่จะโจมตีเรืออิหร่านหากก่อให้เกิดอันตรายต่อเรือของสหรัฐสร้างความกังวลให้กับสถานการณ์ในตะวันออกกลางนั่นเองค่ะ
ค่ะทีนี้เรามาอัปเดตกันที่ข่าวสารของบริษัทจดทะเบียนกันบ้างดีกว่าค่ะซึ่งสัปดาห์นี้นะคะก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่เริ่มประกาศงบไตรมาส 1ของปีนี้กันแล้วแน่นอนค่ะว่ากลุ่มแรกขาประจำที่แจ้งกันก่อนเลยก็คือกลุ่มแบงก์เองค่ะก็บอกเลยค่ะว่างานนี้แบงก์ใหญ่กำไรร่วงกันเป็นแถวค่ะคุณปาโกะคะซึ่งก็กดกำไรทั้งกลุ่มดิ่งลงกว่า 14.75% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ค่ะเรามาเริ่มกันที่ KBank ค่ะ เขาก็ได้แจ้งกำไรไตรมาส 1 ปีนี้ลดลง 34.47% หลังใช้ TFRS 9 ค่ะ รวมถึงรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยลดลงนะคะ อยู่ที่ 39.78% ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนหรือว่า KBank นะคะ เปิดเผยว่าธนาคารและบริษัทย่อยนะคะ มีกำไรสุทธิไตรมาส 1 ปี 2513 อยู่ที่ 6,581 ล้านบาท ซึ่งลดลงจากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนที่ 3,463 ล้านบาท หรือว่าคิดเป็น 34.47% ค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เกิดจากการที่รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยลดลงจำนวน 4,869 ล้านบาท หรือว่าคิดเป็น 39.78% ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็เกิดจากความผันผวนในตลาดการเงินและตลาดทุน จากภาวะเศรษฐกิจถดถอยอันเนื่องมาจากผลกระทบจากโควิด -19 นั่นเองค่ะ รวมทั้ง TFRS 9 นะคะกำหนดให้จัดประเภทและวัดมูลค่าของเงินลงทุนใหม่ โดยสะท้อนในรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยนี้ ส่วนรายได้ดอกเบี้ยสุทธินะคะของบริษัทนั้นเพิ่มขึ้นจำนวน 2,830 ล้านบาท หรือว่าคิดเป็น 11.21% ส่วนใหญ่เกิดจากการเติบโตของสินเชื่อรวมทั้งการรับรู้รายได้ดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมรับเกี่ยวกับการให้สินเชื่อด้วยวิธีดอกเบี้ยที่แท้จริงหรือว่า EIR จากเดิมรับรู้ตามสัญญาซึ่งเป็นการปฏิบัติตาม TFRS 9 นะคะ ประกอบกับการปรับลดอัตราเงินนำส่งกองทุน เพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินลงทำให้อัตราผลตอบแทนสินทรัพย์ที่ก่อให้เกิดรายได้สุทธิหรือว่า NIM นะคะ อยู่ที่ระดับ 3.49% ค่ะ
ค่ะมาดูทางฝั่งของ BBL ที่เผยกำไรในไตรมาสที่ 1 ปี 63 หด 15% เหตุตั้งสำรองเพิ่มขึ้นรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยลดลงธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BBL เปิดเผยว่าในไตรมาสที่ 1 ปี 2563 ธนาคารและบริษัทย่อยมีกำไรสุทธิส่วนที่เป็นของธนาคาร 7,671 ล้านบาท ลดลง 15.0% จากไตรมาสที่ 1 ปี 62 ที่มีกำไรสุทธิ 9,028 ล้านบาทอย่างไรก็ตามค่ะมีรายได้ดอกเบี้ยสุทธิเพิ่มขึ้น 2,627 ล้านบาท ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการขยายตัวทางของเงินในสินเชื่อและการเปลี่ยนแปลงการรับรู้รายได้ดอกเบี้ยเงินสินเชื่อโดยใช้วิธีอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงและการปรับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศลดอัตราเงินนำกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินจากร้อยละ 0.46 ต่อปีเป็นร้อยละ 0.23 ต่อปีเป็นการชั่วคราวในช่วงปี 2563 ถึง 2564 เพื่อให้สถาบันการเงินไปปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เพิ่มเติมให้กับประชาชนและภาคธุรกิจต่อไป สำหรับรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยลดลงส่วนใหญ่เกิดจากกำไรสุทธิของเงินลงทุนลดลงเนื่องจากไตรมาสก่อนมีกำไรจากการจำหน่ายเงินลงทุนจำนวน 14,988 ล้านบาทค่ะ
ค่ะ ทีนี้เรามาต่อกันที่ KTB ค่ะ เขาก็ได้เผยว่ากำไรไตรมาส 1 ปีนี้ของเขาวูบถึง 16.7% เหตุรายได้ดอกเบี้ยสุทธิลดลง แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจไทยชะลออย่างรุนแรงค่ะ โดยธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนหรือว่า KTB เปิดเผยมาค่ะว่าจากสถานการณ์สงครามทางการค้าแล้วก็ภาวะภัยแล้งนะคะรวมถึงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาส่งผลให้เศรษฐกิจไทยนั้นชะลอตัวอย่างรุนแรงประกอบกับการประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.และการออกมาตรการให้ความช่วยเหลือประชาชนของภาครัฐบาลและธปท.ตั้งแต่ต้นปีโดยธนาคารนั้นได้ตระหนักถึงการมีส่วนร่วมในการพยุงเศรษฐกิจและพร้อมสนับสนุนกลไกของภาครัฐจึงได้มีการลดอัตราดอกเบี้ยให้สินเชื่อและการออกมาตรการให้ความช่วยเหลือต่างๆกับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ข้างต้นค่ะส่งผลให้ธนาคารและบริษัทย่อยนั้นมีกำไรสุทธิที่เป็นของธนาคารสำหรับไตรมาส 1 ปีนี้อยู่ที่ 6,082 ล้านบาทซึ่งก็ลดลง 16.7% นะคะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนโดยมีสาเหตุหลักมาจากรายได้ดอกเบี้ยสุทธิของเขานั้นลดลงนั่นเองค่ะโดยส่วนใหญ่นะคะเป็นผลมาจากการลดอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องจากช่วงเดียวกันของปีก่อนรวมทั้งมีรายได้ดอกเบี้ยเงินให้สินเชื่อที่มาจากการได้รับเงินบางส่วนจากการขายทอดตลาดทรัพย์สินหลักประกันจำนองจำนวน 3,899 ล้านบาทในไตรมาส 1 ปีก่อนแม้ว่าธนาคารนะคะจะมีการบริหารจัดการทางการเงินที่ดีทำให้ต้นทุนทางการเงินลดลงก็ตามนั่นเองค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่ด้านของเบค่ะที่เผยกำไรในไตรมาสที่ 1 ปี 63 ทรุด 44.8% จากไตรมาสที่ 1 ปี 62 หลังเศรษฐกิจอ่อนแอและอยู่ระหว่างทบทวนเป้าหมายธุรกิจปี 63 ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนหรือเบเปิดเผยว่ากรุงศรีส่งมอบกำไรสุทธิในไตรมาสที่ 1 ปี 63 ที่ 7,033 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 9.3 จากไตรมาสที่ 4 ปี 62 และลดลงร้อยละ 44.8 จากไตรมาสที่ 1 ปี 2562 เนื่องจากมีการบันทึกกำไรพิเศษจากการขายหุ้นร้อยละ 50 ของบริษัทเงินติดล้อจำกัดในไตรมาสที่ 1 ปี 2562 แม้ว่าผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัสเริ่มกระทบอย่างชัดเจนต่อภาคการท่องเที่ยวในเดือนกุมภาพันธ์และมาตรการการปิดเมืองเริ่มส่งผลกระทบต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงนับตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมเป็นต้นมาค่ะสินเชื่อในไตรมาสที่ 1 ปี 2563 เพิ่มขึ้นร้อยละ 2.9 โดยปัจจัยหลักมาจากการเพิ่มขึ้นของความต้องการสินเชื่อเพื่อการหมุนเวียนของภาคธุรกิจโดยเงินให้สินเชื่อรวมอยู่ที่ 1,869,963 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจำนวน 52,086 ล้านบาทจากสิ้นเดือนธันวาคมปี 2562 เงินรับฝากมีจำนวนทั้งสิ้น 1,667,371 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจำนวน 1,486 ล้านบาทหรือร้อยละ 6.4 จากสิ้นเดือนธันวาคม 2562 โดยส่วนใหญ่มาจากการเพิ่มขึ้นของเงินรับฝากออมทรัพย์ขณะที่รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยลดลงจำนวน 869 ล้านบาทหรือร้อยละ 9.2 เมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 4 ปี 2562 ปัจจัยหลักมาจากการลดลงของรายได้ค่าธรรมเนียมและบริการสุทธิที่เป็นผลมาจากการลดลงของกิจกรรมทางธุรกรรมของลูกค้ารายย่อยสะท้อนภาวะเศรษฐกิจที่อ่อนแอลงในช่วงระหว่างไตรมาสค่ะ
ค่ะทีนี้เรามาดูฝั่งแบงค์ที่กำไรเพิ่มกันบ้างค่ะซึ่ง SCB เขาก็เผยกำไรไตรมาส 1 ปีนี้เพิ่มขึ้น 1% ค่ะจากปีก่อนธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนหรือว่า SCB เปิดเผยว่าธนาคารและบริษัทย่อยนั้นมีกำไรสุทธิประจำไตรมาส 1 ปี 2563 จำนวน 9,251 ล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้น 1% จากปีก่อนค่ะ ซึ่งเป็นผลจากรายได้รวมที่ขยายตัวถึง 9% จากปีก่อน พร้อมกับที่ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของบริษัทปรับตัวลดลง ขณะเดียวกันค่ะ ธนาคารได้ตั้งเงินสำรองสูงขึ้น จากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจในปัจจุบัน รายได้ดอกเบี้ยสุทธิก็มีจำนวนอยู่ที่ 25,777 ล้านบาทก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ 4% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน สะท้อนถึงกลยุทธ์ของธนาคารในการปรับพอร์ตสินเชื่อด้วยการเพิ่มสัดส่วนของสินเชื่อที่ให้ผลตอบแทนสูง การปรับตัวลดลงของต้นทุนทางการเงิน และการรับรู้รายได้ที่สูงขึ้นของพอร์ตสินเชื่อที่อยู่อาศัยตามมาตรฐานบัญชีใหม่ ซึ่งเริ่มนำมาใช้ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามค่ะ ฐานรายได้ดอกเบี้ยสุทธิของบริษัทนั้นยังคงได้รับแรงกดดันอย่างต่อเนื่องจากภาวะดอกเบี้ยขาลง การหดตัวของสินเชื่อรวมในไตรมาสแรกของปี และการลดลงของรายได้ดอกเบี้ยภายหลังที่ธนาคารนั้นได้ขายหุ้นของบริษัทไทยพาณิชย์ประกันชีวิตในปีที่ผ่านมา ซึ่งรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยมีจำนวนอยู่ที่ 11,864 ล้านบาท ปรับตัวเพิ่มขึ้น 20% จากปีก่อนค่ะ เป็นผลส่วนใหญ่จากรายได้ค่าธรรมเนียมประเภท Recurring ที่ปรับตัวดีขึ้นในไตรมาส 1 ของปี 2513 ขณะที่รายได้ค่าธรรมเนียมจากธุรกิจบริหารความมั่งคั่งนะคะ ขยายตัวอยู่ที่ 31% จากปีก่อน เป็นจำนวน 2,022 ล้านบาท และรายได้จากธุรกิจขายประกันผ่านธนาคารเพิ่มขึ้น 5 เท่าจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเป็นจำนวน 3,159 ล้านบาท ซึ่งส่วนใหญ่นะคะเป็นผลจากความร่วมมือกับกลุ่ม FWD ในการเสนอขายผลิตภัณฑ์ประกันชีวิต การขยายฐานรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยในไตรมาสนี้ ก็สามารถชดเชยผลกระทบของการคิดค่าธรรมเนียมแบบใหม่ ตามแนวทางการกำกับดูแลของทางการเมื่อต้นปี และการชะลอตัวของปริมาณการทำธุรกรรมธนาคารในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ด้วยค่ะ
ค่ะมาทางฝั่งของ TMB ที่อวดกำไรในไตรมาสที่ 1 ปี 63 นี้ บานฉ่ำโตถึง 163.7% จากปีก่อนหลังรับรู้รายได้จากธนาคารธนชาตเต็มไตรมาสธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชนหรือ TMB เปิดเผยว่าผลประกอบการไตรมาสที่ 1 ปี 63 หลักสำรองและภาษี TMB มีกำไรสุทธิ 4,163 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 157.8 จากไตรมาสก่อนหน้าและร้อยละ 163.7 จากปีก่อนหน้าซึ่งคิดเป็นอัตราผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้นหรือ ROE ที่ร้อยละ 8.5 สำหรับผลการดำเนินงานของ TMB ในไตรมาสที่ 1 ปี 2563 เป็นไปตามเป้าหมาย หลังรับรู้รายได้จากธนาคารธนชาตเข้ามาเต็มไตรมาส สินเชื่อขยายตัวร้อยละ 0.8 สินเชื่อเช่าซื้อลูกค้ารายย่อยมีแนวโน้มเติบโตที่ดี สำหรับNIMและรายได้ดอกเบี้ยที่ปรับตัวดีขึ้น มีปัจจัยหลักมาจากผลตอบแทนจากสินทรัพย์ที่ก่อให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้น และการบริหารต้นทุนทางการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับทิศทางของธนาคารในการปรับโครงสร้างสมดุลให้เหมาะสมเพื่อรับรู้ประโยชน์ด้านงบดุล ทั้งนี้หลังการรวมกิจการจากการเติบโตอย่างแข็งแกร่งของรายได้ ค่าธรรมเนียมและการรับรู้ประโยชน์ด้านต้นทุน ส่งผลให้ PPOP ปรับตัวดีขึ้น จากไตรมาสก่อนหน้าและปีก่อนหน้า TMB ยังคงตั้งสำรองอย่างรอบคอบ และตั้งผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นหรือ ECL เพิ่มเติมภายใต้มาตรฐานบัญชี TFRS 9 เพื่อบริหารจัดการภาพรวมที่อาจเกิดความไม่แน่นอนในอนาคต ขณะที่อัตราส่วนสินเชื่อด้อยคุณภาพอยู่ที่ร้อยละ 2.76 ค่ะ
ค่ะทีนี้เรามาต่อกันที่ข่าวของ DOD บ้างค่ะ เขาก็ได้ส่งซิกว่ารายได้ไตรมาสหนึ่งของเขานั้นจะเติบโตแบบก้าวกระโดด หลังออเดอร์ผลิตเจลล้างมือแล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์มีอย่างหนาแน่นค่ะ นางสาวสุวารินทร์ก้อนทองรักษาการประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินบริษัท DOD Biotech จำกัดมหาชนหรือว่า DOD เปิดเผยมาค่ะว่า บริษัทมั่นใจว่ารายได้ในไตรมาสหนึ่งปีนี้นะคะจะเติบโตได้อย่างก้าวกระโดด เนื่องจากว่าบริษัท PCCA Laboratory นะคะหรือว่า PCCA ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่ส่งคำสั่งซื้อสินค้าออเดอร์ในผลิตภัณฑ์เจลล้างมือและสเปรย์แอลกอฮอล์จากลูกค้ารายใหญ่ รวมถึงแม่ค้าออนไลน์มาจำนวนมากค่ะ โดยขณะนี้ค่ะรายได้รวมของบริษัทในไตรมาสหนึ่งนะคะ นั่นก็คือตั้งแต่เดือนมกราจนถึงมีนาเพียงไตรมาสเดียวสามารถทำได้เท่ากับครึ่งปีแรกของปีที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยค่ะ บริษัทก็จึงมั่นใจว่าผลรวมของงบประกอบการครึ่งปีแรกของปีนี้ จะสามารถเติบโตได้ดีเช่นกัน ทั้งนี้นะคะ จากคำสั่งซื้อที่ยังคงมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง บริษัทจึงได้มีการขยายเพิ่มรายการผลิต โดยการซื้อเครื่องบรรจุอัตโนมัติเพิ่ม รวมทั้งเพิ่มการผลิตเป็น 2 กะ เพื่อรองรับความต้องการของยอดออเดอร์ที่เข้ามาในขณะนี้ ส่งผลให้ปัจจุบันนะคะ บริษัทมีกำลังการผลิตอยู่ที่ 500,000 ขวดต่อวัน จากเดิมนะคะ มีกำลังการผลิตเฉลี่ยอยู่ที่ 200,000 ขวดต่อวันค่ะขณะที่ธุรกิจอาหารเสริมนะคะ ของบริษัทยังคงเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง จากยอดคำสั่งซื้อที่เพิ่มขึ้น โดยบริษัทนะคะได้ออกผลิตภัณฑ์เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกาย ซึ่งถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผู้บริโภคนั้นยังคงมีความต้องการในขณะนี้ โดยผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายได้ดีที่สุดได้แก่ผลิตภัณฑ์คอลลาเจนค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริษัทยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาสูตรผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชนิดอื่นๆอย่างต่อเนื่องด้วยกัน เช่นนะคะ วิตามินซี ผลิตภัณฑ์ดูแลรูปร่างเป็นต้น ซึ่งบริษัทก็เชื่อว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะ จะเป็นที่ต้องการจากผู้บริโภคด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะมาทางฝั่งอีกหนึ่งบริษัทจดทะเบียนค่ะอย่าง MVP มั่นใจรายได้ปี 63 โตต่อเนื่องจากปีก่อนที่ทำได้ 334.42 ล้านบาท หลังลุยธุรกิจใหม่บริการซ่อมจอมือถือและแท็บเล็ต นายโอภาสเฉิดพันธ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท M-Vision จำกัดมหาชนหรือ MVP ค่ะ เปิดเผยว่าบริษัทมั่นใจว่ารายได้ปี 2563 ยังคงเติบโตได้อย่างต่อเนื่องจากปีก่อนที่ทำได้ 334.42 ล้านบาทเนื่องจากล่าสุดค่ะบริษัทได้เปิดตัวธุรกิจใหม่ ซึ่งเป็นธุรกิจบริการซ่อมจอมือถือแท็บเล็ตเพื่อทดแทนธุรกิจการจัดงานท่องเที่ยวและกีฬารวมถึงอีเวนต์ต่างๆในช่วงนี้ที่ได้ชะลอตัวลงหลังได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ขณะที่บริษัทได้ทดลองเปิดให้บริการผ่านช่องทางออนไลน์เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา โดยในช่วงแรกเริ่มด้วยการบริษัทซ่อมจอแตกก่อน หลังจากนั้นในเฟสต่อไปค่ะก็เพิ่มบริการในเป็นการเปลี่ยนแบตเตอรี่ ซึ่งก็ได้รับกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีค่ะ ซึ่งเฟสนี้บริษัทก็ได้นำรถบ้านที่มีอยู่เกือบ 200 คัน มาปรับปรุงเป็นรถให้บริการเคลื่อนที่เพื่อลดการพึ่งพาห้างสรรพสินค้าให้ได้มากที่สุด โดยบริษัทจะทำการกระจายรถบ้านไปตามจุดต่างๆในต่างจังหวัด เช่นองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.เป็นต้น ซึ่งการนำรถบ้านมาปรับปรุงก็จะใช้งบลงทุนอยู่ที่ 200,000 บาทต่อคันค่ะนอกจากนี้ค่ะบริษัทยังมีการจับมือร่วมกับพันธมิตรทางธุรกิจคือ เจมาร์ท และ TG Phone โดยตั้งเป้าเปิดจุดให้บริการภายในสิ้นปีไม่ต่ำกว่า 100 จุด ซึ่งปัจจุบันก็เปิดไปแล้ว 4-5 สาขา โดยเป็นสาขา on ground และในอนาคตห้างสรรพสินค้าที่ได้มีการเปิดทำการตามปกติแล้ว บริษัทจะทำการกระจายจุดให้บริการไปยังสาขา เจมาร์ท และ TG Phone ภายในห้างสรรพสินค้าด้วยเช่นกันค่ะ ทั้งนี้สำหรับสัดส่วนรายได้จากธุรกิจบริการซ่อมจอมือถือแท็บเล็ตในช่วงแรกจะอยู่ที่ 50% ของรายได้รวม แต่หากห้างสรรพสินค้าได้มีการเปิดทำการปกติแล้ว บริษัทก็สามารถเดินหน้าจัดงาน Mobile Expo ได้เหมือนเดิม ซึ่งสัดส่วนรายได้จากธุรกิจใหม่อาจจะยังไม่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากนัก เนื่องจากไม่สามารถแทนที่การจัดอีเวนต์ต่างๆได้ แต่เบื้องต้นบริษัทประเมินว่าการจัด Mobile Expo ที่จะมีขึ้นในเดือนมิถุนายน และงานมอเตอร์โชว์ในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีแนวโน้มที่จะยกเลิกค่อนข้างสูงหลังสถานการณ์โควิด -19 ยังไม่จบลง ซึ่งยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ
ค่ะทีนี้เรามาปิดท้ายกันที่ข่าวที่น่าตกใจกันสักนิดนะคะ หลังล่าสุดนายอริยะพนมพงศ์กรรมการผู้อำนวยการบริษัท BEC World จำกัดมหาชนหรือว่า BEC ได้ยื่นหนังสือขอลาออกจากตำแหน่งค่ะคุณผู้ชมคะหลังเข้ามานั่งได้เพียงแค่1ปีเท่านั้น ซึ่งคุณอริยะนะคะหลังเข้ามาบริหารช่อง3เขาก็หวังว่าจะมาทำให้บริษัทนั้นมีกำไรจากที่ขาดทุนมาถึงหลายไตรมาสกันติดนะคะ ก็ถือว่างงกันเป็นแถบเลยค่ะ เพราะว่าพี่บีแกก็มาไวไปไวค่ะจนดิฉันเองก็ตามไม่ทันเหมือนกันแล้วเราก็ต้องรอดูค่ะว่าตอนนี้
ใช่ค่ะ
BEC นั้นเขาจะเอาใครมาดำรงตำแหน่งนี้แทนก็ต้องติดตามกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือข่าวสารในแวดวงบริษัทจดทะเบียนรวมถึงเศรษฐกิจมหภาคทั้งในแล้วก็นอกประเทศที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมภายในวันนี้ค่ะหากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดนะคะที่ต้องการติดตามข่าวสารของเราเพิ่มเติมก็สามารถติดตามกันต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com ค่ะ
ค่ะหรือว่าจะเป็นช่องทางโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกับพวกเรา2คนได้ใหม่ประจำทุกๆวันศุกร์เวลา 18 น.ในรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะสำหรับวันนี้พวกเรา2คนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ